ภายในงาน Digital Vaccine เช็คภูมิคุ้มกันโรคทางดิจิทัล มาพร้อมกิมมิคเก๋ฉีกกฎงานแถลงข่าวด้วยการเล่าเรื่องราว ผ่าน live stage ในคอนเซปต์โรงพยาบาล ให้ผู้เข้าร่วมงานได้สัมผัสกับบรรยากาศอันแปลกใหม่ตั้งแต่วินาทีแรกที่เข้ามา โดยเริ่มต้นจากการคัดกรองเพื่อความปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากนั้นผู้เข้าร่วมจะได้ไปที่แผนกเวชระเบียน เพื่อลงทะเบียนพร้อมทำแบบสอบถามสำหรับเช็คภูมิคุ้มกันโรคทางดิจิทัล เบื้องต้นรายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
Digital Vaccine เป็นโปรเจกต์ที่เราเปิดขึ้นมาให้ประชาชนและคนทั่วๆไปได้รับรู้ว่าตอนนี้ในสังคมที่เราอยู่เนี่ยเราอยู่ในยุคของดิจิทัลนะครับโรคทางด้านดิจิทัลนี่ทุกคนเนี่ยเป็นอยู่แล้วเราก็รู้ๆกันอยู่ เราจะเมินเฉยกับเรื่องนี้แล้วก็เดินหน้าต่อไปโดยที่ ไม่หาทางหนทางในการแก้ ซึ่ง Digital Vaccine เป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งในการเปรียบเปรยเสมือนกับว่าโรคต่างๆที่อยู่ในสังคมปัจจุบันนั้นสามารถที่จะมีวัคซีนที่จะมาแก้ไขได้แบบนี้ครับ โดยที่ระดับของวัคซีนที่เรามีก็คือจะมีได้ตั้งแต่ในระดับที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นฉลากที่เขียนอยู่ให้คนอ่านและทำความเข้าใจ อย่างที่สองก็คืออาจจะมีในลักษณะของการเป็นระดับของความเสี่ยงและอันตรายที่เกิดขึ้น ลำดับที่สามก็เป็นเหมือนกับเข็มฉีดยาเป็นวัคซีนเลย ที่จะเปลี่ยน mindset และทัศนคติในการดำเนินชีวิต เพราะว่าเทคโนโลยีคงไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้แล้วเขาคงจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ เราจึงมีโครงการนี้ขึ้นมา
แรกที่ครับก็คือโครงการนี้เป็นโครงการที่เรา เอ่อเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมมากๆนะครับในปัจจุบันที่จริงเราก็มีการคุยตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์เพราะว่าทุกวันนี้เราก็คือการใช้โซเชียลมันมีการขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีการฉีดภูมิคุ้มกันนะครับบางทีเราจะใช้มันโดยอย่างไม่รู้ตัวเราไม่ได้รู้หรอกขณะที่เราการแชร์หรือว่าการที่ทำอะไรออกไปเนี่ยมันอาจจะสร้างผลต่อชีวิตคนอื่นมากมายแม้ตัวเองด้วยนะครับแล้วก็มองว่าโครงการ Digital Vaccine เนี่ยจะเป็นอย่างน้อยก็คือทำเพิ่มให้ความรู้จักตระหนักรู้รู้เท่าทันการที่จะใช้สื่อหรือเสพสื่อที่ดีขึ้นครับ
เราเอ่อเขาเรียกเราเปิดเปิดเกมในเรื่องของการทำหนังสั้นขึ้นมาเนี่ยเราได้ ผู้กำกับที่ทำงานกับผมมาด้วยนะครับแล้วเราก็ไม่ได้มาหารือเพราะว่าคนที่คุ้นเคยกับการทำงานของผมเนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าในมุมนี้เนี่ยเป็นมุมที่ผมมองมานานหลายปีมากแล้วก็ได้พยายามเตือนเตือนหลายๆครั้งว่าเราต้องพยายามหาหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเนี่ยที่จะสามารถรับผิดชอบในส่วนนี้เพราะฉะนั้นผู้กำกับคนนี้ก็เลยมีความเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการดีแต่ทีนี้ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินใจเพียงคนเดียวผมมีทีมงานของบริษัท Splash Interactive ที่เข้ามารวมอยู่ในทีมด้วยในการตัดสินใจผมได้หารือกับคนที่อยู่รอบๆข้างแล้วการทำแบบ comedy เบาๆไม่พิงเรื่องการเมืองไม่พิงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษเนี่ยก็น่าจะเป็นดีเพราะว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ออกขำๆและตลกๆอยู่เหมือนกันในเรื่องของการที่เราจะให้ทั่วถึงนะฮะแล้วก็สบายๆแต่ต่อไปจากนี้ไปเนี่ยโครงการ Digital Vaccine นั้นไม่ได้มาเพียงแค่หนัง Digital Vaccine นั้นยังมีส่วนอื่นๆเนี่ยที่เราตั้งใจไว้แต่ก็ต้องการการสนับสนุนและการคนที่อยู่ในสังคมด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเอกชนใดๆก็ตามแต่นะครับเราพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่ง รออยู่นี่นะครับแล้วก็จะทำออกไปเรื่อยๆ ก็จะมีอย่างที่ท่านเนวินพูดเมื่อสักครู่นี้ครับว่าเราจะมีงานด้านอื่นๆเนี่ยค่อยๆทยอยออกมานะครับตามศักยภาพที่เราสามารถทำได้ครับ นับจากวันนี้นะครับสามารถเข้าไปชมภาพยนตร์หนังสั้นดังกล่าวนะครับเป็นเขาเรียกว่าที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่แฟนเพจก่อนนะครับที่แฟนเพจของเราคือ Digital Vaccine YouTube Channel ของเราก็คือ Digital Vaccine ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ถ้าจะติดต่อเราก็สามารถติดต่อได้ที่ contact at digital vaccine dot me ครับผม
ครับก็อยากให้สื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยช่วยกันกระจายถึงภูมิคุ้มกันนะครับเอาวัคซีนเนี่ยเข้าไปฉีด inject เข้าไปให้ประชาชนคนไทยทุกคนนะครับเยาวชนใหม่ๆรุ่นใหม่ๆทุกคนเนี่ยได้รับสิ่งนี้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคตของเรานะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงเองก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคณะสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมนะครับเพราะเราเองไม่ได้มองแค่เศรษฐกิจเรามองเรื่องสังคมนะครับดังนั้นเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ต่อไปนะครับแล้วก็ขอทุกคนช่วยกันร่วมมือช่วยกันฉีดวัคซีนให้กับตัวเองและทุกคนนะครับ